ทั้งหมดจะ70 ไร่ แต่ที่จะเกี่ยวทุกวันนี้มัน27 ไร่เกี่ยวไวๆนี้
ทั้งหมด70โอ้ท่านมหาเศรษฐี <laughs> เอางี้ดีกว่าหนูขอตั้งแต่สตาร์ทแรกเริ่มเลยคนที่เขาดูอยู่เดี๋ยวเขาจะได้เอาไปทำตามได้อันนี้ใช้เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้ข้าวได้น้ำหนักดีรวงโตไม่ต้องผสมเคมีเลย
โอ้ก็เท่ากับว่าอันนี้เนี่ย
เยี่ยมมากตัวนี้เยี่ยมมากครับถ้าใช้กิ่งทองฉีดมันจะไม่เขียวเข้มนะ
ไม่ได้ใช้ เคมีเลยใช่ไหม ค่ะ อ๋อ
ใช้เรดลาวาใส่มันจะไม่เขียวเข้มมันจะเขียวนวล
แล้วคุณภาพมันจะต่างกันไหมทำไมสีมันไม่เหมือนกัน
นะ ครับคุณภาพต้องต่างกันแน่นอนเพราะว่าของเราปรับสภาพดินด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้แล้วก็มันจะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับต้นข้าวและใบข้าว
สวัสดีค่ะกันตองนะคะนรินทร์กนกศรีคลินค่ะ ตอนนี้กันตองก็เดินทางมาถึงบางปะมาแล้วนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนัดกับลุงนันไว้จะไปดูข้าวแกใกล้จะเกี่ยวแล้วแต่ตอนนี้ บอกตรงๆนะคะ ยังหาไม่เจอเลยเดินตั้งแต่โคคามซอย1แกบอกว่าอยู่ซอย10ซอย10เจอแล้วเจอแล้วค่ะเดี๋ยวไปหาลุงนันกัน
สวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยก ต้องกิ่งทองใบหยก คุณภาพกำไรงาม
ลุงจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูว่าหลงไปต้องไกลเลยรอนานไหม
รอนานตั้งครึ่งวันแล้วเนี่ย
ขอโทษหนูขอโทษหนูจะไม่ทำอย่างนี้เลย
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้า
อ่ะก่อนอื่นเลยลุงนันแนะนำตัวให้กับแฟนๆเกษตรพียูนิดนึง
ครับผมอนันต์ พวงมณีครับ เจ้าของคลัง195เรดลาวาแร่ภูเขาไฟครับ
ไอ้พี่สุดยอดเลยเจ้าของคลังไม่พอเจ้าของนา27ไร่ด้วย
27 ไร่ด้วยทั้งหมดจะ70 ไร่ แต่ที่จะเกี่ยวทุกวันนี้มัน27 ไร่เกี่ยวไวๆนี้
ทั้งหมด70โอ้ท่านมหาเศรษฐี <laughs> อ่ะโอ้โหตายแล้วนี่ซื้อมาใช้หรือซื้อมาขายคะเนี่ยโอ้โหเยอะเลยก็คลังแล้วเนาะ
คือ ทั้งเป็นคลังทั้งใช้ทั้งขาย
ได้ค่ะว่านาจะเกี่ยวแล้วเนี่ย27 ไร่
จะเกี่ยว 20 ไร่
หนูได้ดูนะ
ไปไหมไปดูไหม
ไปไปค่ะ
ไปดูนากันนะไป
เย้ไปเลย
ไปเลย
ถึงแล้
โอเคถึงแล้วนาลุง
ว อากาศด
ดีมากใช่ไหมเย็นสบาย
ี เย็น สวย
สวย
สวยมากสวยหนูสู้ไม่ได้เลย
เหรอ
พี่ลุงข้าวสวยจังงามขนาดเนี้ยต้องบอกเทคนิคกันหน่อยแล้วล่ะ
นี่ไง
นี่เลยทั้งหมดนี้
เรดลาวาใช่
ใช้หมดเลย
ใช่
เอางี้ดีกว่า
และใบหยก
เอางี้ดีกว่าหนูขอตั้งแต่สตาร์ทแรกเริ่มเลยคนที่เขาดูอยู่เดี๋ยวเขาจะได้เอาไปทำตามได้ก่อนอื่นอย่างแรก
ลุงนั้นหมักด้วยเทนเดอร์
หมักเทนเดอร์ขั้นตอนแรกตอนที่
ขั้นตอนแรก
เริ่มปลูก
เริ่มทำเทือก หมักไว้10 วัน
ใช้เยอะไหม
2 ขวดต่อ5 ไร่
2 ขวด 5 ไร่แปลงนี้ที่เราเห็น27
27 ไร่
2 ขวด 5 ไร่ต่อไป
ต่อไป ลุงใช้ตัวนี้
ใช้ คู่กัน
ทานสปีกับกิ่งทองคู่กันใช้ฉีดกันแมลง
ค่ะ
ฉีดเพิ่มความเติบโตฉีดเพิ่มความสมบูรณ์
ค่ะ
ให้กับข้าว
อัตราส่วนล่ะใช้ยังไงต่อเท่าไหร่บ้าง
อัตราส่วน 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร
ค่ะ
ครับ
แล้วใส่ธามสปีดเท่าไหร่
ใส่ทานสปีกไป5 ซีซี
อันนี้30อันนี้5 ซีซีน้ำ 20 ลิตรแล้วแปลงนี้ใช้เท่าไหร่เยอะไหม
ใช่ ใช่ ใช้ไป1 ขวดนะ
1 ขวดได้
แต่ใช้ไป6 หนนะ6 ครั้งนะ
6 หนอ๋อ
ก็เท่ากับ6 ขวด อันนี้หมดไป1 ขวด
ก็ค่อยๆไปมีระยะไปแล้วมีอะไรอีกขั้นตอนต่อไป
ครับ ครับ ใช่ ครั้งแรกลุงก็หว่านด้วยใบหยก
เราใช้ธามสปีดกับกิ่งทองแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปใช้ใบหยกตอนไหนอะคะลุง
ใช้ใบหยกช่วงข้าวได้ระยะประมาณ15 วัน
15 วันใช้ใบหยก
ใช้ใบหยก
จำนวนเท่าไหร่
จำนวนไร่ละ1 กระสอบ
ไร่ละ1 กระสอบ
ครับ
ก็หว่านไป
หว่านไป
เสร็จแล้วช่วงเวลาต่อไปทำอะไรต่อ
ช่วงเวลารับท้อง
รับท้องก็คือประมาณกี่เดือน
ประมาณ45 วัน
45 วัน
ใช้เรดลาวา
อุ๊ย
กระสอบแดงนี้
ของใหม่
ของใหม่
เขาเรียกว่าอินเทนจ้า
ใช่
อันนี้ใช้เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้ข้าวได้น้ำหนักดีรวงโตไม่ต้องผสมเคมีเลย
โอ้ก็เท่ากับว่าอันนี้เนี่ย
เยี่ยมมากตัวนี้เยี่ยมมากครับ
ไม่ได้ใช้ เคมีเลยใช่ไหม โอ้ใช้แล้วก็น้ำหนักก็เพิ่มท้องข้าวก็สวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ใส่บ่อยไหมคะใส่เยอะไหม
ก็ใส่ครั้งเดียว
ใส่ครั้งเดียว
ลูกขาว1 ครั้งนะใบหยก 1 ครั้งแล้วก็
ลูกหาหนึ่งครั้งอันนี้หนึ่งครั้ง
ลูกแดงนี่อีก1 ครั้งครั้งละ 1 กระสอบ
ค่ะ โอ้ก็ใช้อันนี้แต่หนูเห็นเนี่ย สีของนาลุงเนี่ยมันออกเหลืองๆเขียวๆไม่เขียวเข้มเลยที่หนูไปเห็นมาส่วนมากมันจะเข้มๆนะ
ถ้าใช้กิ่งทองฉีดมันจะไม่เขียวเข้มนะ
ค่ะ อ๋อ
ใช้เรดลาวาใส่มันจะไม่เขียวเข้มมันจะเขียวนวลๆ นะ
แล้วคุณภาพมันจะต่างกันไหมทำไมสีมันไม่เหมือนกัน
ครับคุณภาพต้องต่างกันแน่นอนเพราะว่าของเราปรับสภาพดินด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้แล้วก็มันจะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับต้นข้าวและใบข้าว
อ๋อคืออันเนี้ยคือสีแบบปกติสีแบบว่าพวกอินทรีย์ถ้าเข้มๆมาเนี่ยคือสีเคมีอย่างนี้ใช่ไหม
ปกติ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วทีเนี้ยพอเรา ไม่ได้ใช้เคมีแล้วพวกแมลงศัตรูพืชอย่างนี้ไม่มันลุย
กิ่งทองอยู่เอาอยู่
เอาอยู่เหรอ
กิ่งทองเอาอยู่
บ้าคนอื่นเขาโดนกันไปไม่รู้กี่ไร่
ข้างเคียง เขาฉีด เพี้ยฉีดหนอนกันทั้งหมดนะ
ค่ะ
บ้านลุงนั้นใช้กิ่งทองขวดเดียวเอาอยู่หมดเลย
จริงเหรอคือนอกจากที่จะให้สารอาหารแล้วนี่ไล่แมลงด้วยเหรอ
จริงด้วย ไล่แมลงได้ด้วย
เก่งมาก
โอเค
รอดไปได้ยังไงเนี่ยอยู่ติดกันขนาดนี้
ใช่ ใช่
รอดเหรอ
ดูได้ไม่มีเลยเพี้ยไม่มีลงเลย
โอ้ก็แสดงว่าพอใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยแมลงเนี่ยก็ไม่ได้มายุ่งทำให้ลุงนันเนี่ยมีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นถูกไหม งั้นหนูถามงี้ดีกว่าสมัยก่อนตั้งแต่ลุงทำไร่แรกๆทำนาแรกๆเนี่ยได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เอาดี
พื้นที่นี้
ที่สุด ก่อนหน้าที่จะใช้ตัวนี้นะ
ค่ะ
ผมใช้เคมีนะ
ค่ะ
ได้22ไร่ได้มากสุดเลย22ไร่
ได้กี่ตันจ๊ะ
ตอนที่ใช้ปุ๋ยเคมีนะ27ไร่ได้22ตัน
27 ไร่22 ตันไร่หนึ่งก็ไม่ถึงตันนะมันเกือบ
ไม่ถึงตัน พอมาใช้ตัวนี้
ค่ะ
ตอนนี้คาดว่าถ้าเก็บเกี่ยวก็จะได้เกินนา
ประมาณ
คาดว่าจะได้ประมาณสัก35ตัน
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยต้องเดี๋ยวหนูขอไปจับให้เห็น
เชิญ
นี่หนูขอไปสัมผัสหน่อยนะ
ได้เลย
อุ้ย หนูเข้าได้ไหมคะหนูเข้านะ
ได้เข้าไป
โอ้
เนี่ยผลงา
เขาอ้วนจริงนะ
นของ PU ทั้งหมด
นะคะ
ที่ได้ออกมาแจ่มขนาดนี้
ขอแบบเนี้ย ตาดูแล้วเนี่ยมือต้องได้สัมผัสอุ้ยอ้วนนะ
หน่วงมือไหมเม็ดใส
เม็ดอ้วนนะเนี่ย หน่วงมือก็คือเขา
หน่วงมือค่ะ
ดึงน้ำหนักลงไปใช่ไหมคะ
น้ำหนักดีใช่
ข้าวดีดน้อยมาก
ข้าวดีดน้อยมาก
น้อยมากเมื่อก่อนเยอะไหม
เยอะ
ก็คือข้าวดีดมันก็วัชพืชส่วนหนึ่งเนาะ
ใช้เทนเดอร์หมักเข้าไป หายไป 90%
หายไป 90% อันนี้คือหลอมแหลมคือมันต้องมีแหละแต่ว่ามันน้อยลงอะเนาะ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
อยากจะได้ สักช่อหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ลุงเลือกให้หนูดีกว่า
เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวลุงเด็ดให้
นี่ไปเป็นหลักฐาน สวยๆเลยโหดูราก เขาแข็งไหม
หน้าขาว
รากนี่เราสามารถดูอุ้ยขอบคุณค่ะรากนี่เราสามารถแบบดูได้ไหมว่าแบบ อันนี้มัน
นี่ต้องล้างน้ำต้องล้างน้ำอันนี้รากสมบูรณ์
สมบูรณ์ พอล้างน้ำมันก็จะเห็นว่าค่ะ รากสมบูรณ์อ๋อ
พอล้างน้ำเราจะขาวรากขาวถ้ารากดำคือข้าวไม่สมบูรณ์
อ๋อแล้วการใช้ผลิตภัณฑ์ของ PU เนี่ยมัน ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับรากด้วยใช่ไหมคะ
ทำให้ต้นแข็ง
อ๋อนี่ไง
รากข้าวหากินได้มาก
อ๋อเนี่ยยาวนะเนี่ยเอาจริง
กิ่งทองเอาอยู่ทุกอย่างไม่ว่าเพี้ยว่าหนอน
นะคะ แต่ว่าว่าไปไม่มีจริงๆนะสิ่งสำคัญเลยสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ PU คือมันไม่มีเคมี
ใช่ ใช่ไม่มีเคมี
มันก็ไม่ตกค้างใส่ข้าวเนอะที่สำคัญแล้วก็ดินเองก็ไม่ได้มีเคมีคงค้างอยู่
ดิน ดีขึ้น
ค่ะ
ปรับสภาพดินไปด้วย
อีกกี่วันเก็บเกี่ยวละ
วันที่20
20นี้ก็เก็บเกี่ยวแล้วเนอะเหนื่อยแย่ละข้าวแน่นขนาดนี้แต่ก็ชื่นใจแหละเนอะ
ก็อยากจะให้มันได้เยอะๆจะได้ตังค์เยอะๆไง
แน่ เออชื่นใจนี่จากที่แต่ก่อนลุงใช้เคมีคือตัวข้าวเขาจะเป็นยังไงอะคะที่ลุงบอกว่ามันไม่เต็มไม่เต็มแหมแล้วก็เทียบให้ดูไม่ได้ด้วยนะเพราะตอนนี้เต็ม
เม็ดมันไม่เต็ม
มันจะฝ่อๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตอนนี้มันเต็ม ใช่
อ๋อมันจะไม่เต็มรวงด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ไหนมีโชว์ให้หนูดูบ้างไหมมีรวงไหนสวยๆ เหมือนไม่ต้องเด็ดนะ โชว์รวงเฉยๆนี่อะไรเนี่ยนะ
นี่ก็สวยมันก็สวยหมด
โอ้เนี่ยโอ้อันนี้สุดเลยอ่ะ สวยมาก ขอไปเดินดูอีกได้ไหมคะได้ลุงก็เดินนำหนูแล้วหนูอยากเห็นกว้างๆเลย
โอเค ได้ได้
อันนี้เอาไปปลูกต่อได้ไหมไม่ได้แล้ว
ทำได้
จริงเหรอ
ตากให้แห้ง ไปหยอดเข้ากระถางหน่อย
ค่ะ ซึ่งเขาก็สามารถโตได้จริงเหรอ
โตได้โตได้
โอ้ลุงนี่เสียสละให้หนูดูด้วย
แต่ต้องใช้กิ่งทองนะ
อ๋อแช่ข้าวไว้ใช่ไหมคะ
แช่กิ่งทอง
แช่ไว้นานไหมอ่ะ
แช่ไว้คืนหนึ่งแล้วก็ไปฝังดินได้
อ
มันจะแตืกกอขึ้นมาเป็นเม็ดๆแล้วมันจะขึ้นเป็นต้นเป็นกอข้าวขึ้นมา
ม อ๋อ ค่ะ
ไม่ผิดหวังนะใช้ของ
อืม
GU
แน่นไหมแน่นไหม
แน่นทุกอย่างดีทุกอย่างหมดเลย
นี่
ต้องใช้กิ่งทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยกต้องกิ่งทองใบหยกคุณภาพกำไรงาม
โอ้นี่ลุงไปล้างน้ำให้หนูดูเลยเหรอ
เป็นไง ใช่ใช่
โอ้รากขาวจริงอันนี้เขาเรียกว่ารากแข็งแรงใช่ไหม
รากแข็งแรงรากขาว
นี่นะคะวันนี้ต้องขอบคุณลุงมากเลยนะที่แบบพาหนูมาที่นาข้าวแถมมาบอกสูตรอีกวิธีที่จะทำให้ต้นข้าวของเราเนี่ยมันแข็งแรง
ครับ
รวงสวยขนาดนี้
ครับ
หนูกับรวงข้าวไหนสวยกว่ากัน
รวงข้าวสวยกว่า
ลุงอ่ะพี่ตากล้องคะหนูกับรวงข้าวไหนสวยกว่ากัน โอเคหนูยอมก็ได้ใช่สิหนูมันให้ปุ๋ยไม่ได้นี่นะแต่ไม่เป็นไรค่ะหนูยอมก็สวยจริงอะไรจริงนะคะ
ครับ
แล้วก็ใครนะคะที่สงสัยอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาหาลุงนันก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้าไปดูทางช่องทาง Official ของเราที่ขึ้นให้ตรงนี้นะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณลุงนันด้วยนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมเกษตรพียูคะวันนี้กันตองกับลุงนันลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ
EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รวย รวย รวยผลผลิตสวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยกต้องกิ่งทองใบหยก